ฮัลโหล มีใครมาบ้างหรือยังเอ่ย เดี๋ยวเรารอก่อนดีกว่านะคะ โอ้ มาแล้วหนึ่งคน สวัสดีค่ะ มาแล้ว มาแล้ว สวัสดีค่ะ ดีจ้า ก็ตอนนี้ก็ในแว่นก็มี <laughs> กลมๆด้วย ดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ก็วันนี้นะทุกคนก็เราก็จะมาไลฟ์ปรบมือให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์นะคะ ในระหว่างช่วงเวลา 2 ทุ่มถึง 2 ทุ่ม 5 นาทีค่ะ ทำไมมาไลฟ์ในนี้ เพราะว่าทุกคนถ้าสมมติว่าเราไลฟ์ในแอปกันหลายๆคนกลัวว่ามันจะรองรับไม่ค่อยได้ก็เลยจะมาไลฟ์ใน Facebook แทนนะคะ สวัสดีค่ะ ว้าว มาแล้ว มาแล้ว คนเริ่มมากันแล้ว ฮัลโหล ดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาปรบมือไปพร้อมๆกันนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ทุกคนรู้แล้วใช่ไหมวันนี้จะมาทำอะไรกัน เดี๋ยวเราก็จะเริ่มกันแล้วนะ อีก4นาทีค่ะ สวัสดีค่ะ ว้าว คนเริ่มมาแล้ว คำค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาปรบมือไปพร้อมๆกันนะคะ นี่ครับ อีก4นาทีจะถึง2ทุ่ม เดี๋ยวเราจะเริ่มกันตอน2ทุ่มนะคะ กินข้าวหรือยังกินแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ อิ่มมากเลย สวัสดีค่ะ โอ้ เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว standby รอ <laughs> ก็ใครที่วันนี้นะคะ ว่างในช่วงระหว่างเวลา 2 ทุ่มถึง 2 ทุ่ม 5 นาทีนะคะ ก็สามารถมาร่วมตบมือกับเราได้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆบุคลากรทางการแพทย์นะคะ ก็ตอนนี้ก็คือดูเวลา ถี่ๆเลย โอเค ไม่รู้ว่ามีใครรู้บ้างหรือเปล่าว่าแบบเข้ามาไลฟ์ในนี้แทนนะไม่ได้ไปไลฟ์ในแอปพลิเคชัน Stand by รอเลยขอบคุณครับผม ระหว่างนี้ระหว่างรอก็สามารถส่งคำถามกันมาได้นะจ๊ะ โอชิใครใน BNK โอชิหลายคนเลยค่ะโอชิหลายคนมากๆเยอะเยอะมากเลยเพราะว่าชอบทุกคนเลยแต่ว่าค่ะมีโอชิพี่เจนนิสนะคะ58แล้วอีก2นาทีนะจ๊ะ อีก2นาที วันนี้ก็อาจจะเป็นไลฟ์ที่สั้นหน่อยนะคะแต่รู้สึกว่าวันนั้นจะสั้นกว่า <laughs> วันที่ไลฟ์หลายๆคนพร้อมๆกัน ภูเก็ตปิดเกาะแล้วเริ่มเที่ยงคืนนี้รู้จริงเหรอ ไปไหนมาไหนไม่ได้เลยสิคะ สู้ๆนะคะทุกคนที่โดนกักตัวอยู่ที่บ้านก็เร็วๆนี้จะสปอยก่อนว่าอาจจะมีคอนเทนต์อะไรบางอย่างออกมาอุ้ย ทุกคนต้องรอติดตามนะ59แล้ว59แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันแล้วนะ อีกแป๊บนึง นี่ฟ้าใสก็มาไลฟ์แล้วเฮ้ยพี่พอก็มาไลฟ์แล้ว นะ โอ้ใช่ช่วงนี้สนามก็ปิดหมดเลยปิดหมดเลย ส่งคำถามกันมาได้นะชื่อตอบให้ มีวิธีแก้เบื่อยังไงบ้างก็หาอะไรทำค่ะแล้วก็กลัวน้ำหนักขึ้นมากๆเพราะว่าแบบก็กินรัวๆนี่ทุกคนตอนนี้ 2 ทุ่มแล้วนะคะก็นี่เลยเมื่อกี้ไปเขียนมา ก็ขอขอบคุณพี่ๆบุคลากรทางการแพทย์นะคะที่ทำงานหนักเพื่อพวกเรานะคะก็ thank you so much for working hard for us <laughs> โอเคนะคะขอบคุณนะคะ ใครว่างใครตอนนี้ก็สามารถร่วมตบมือไปด้วยกันได้นะคะถึง สองทุ่มห้า นาทีนะคะ ค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ช่วยพวกเรานะคะพี่ๆบุคลากรทางการแพทย์ทุกๆคนเลย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เรามาร่วมตบมือไปพร้อมๆกันนะคะ ว้าวทุกคนตบมืออยู่หรือเปล่า ตบมือด้วยนะ ขอบคุณนะคะ <laughs> ก็ทุกคนก็ทำงานหนักกันมากๆเลยเนาะก็เพราะว่าเชื้อโควิดเห็นว่ารุนแรงขึ้นด้วยนะคะก็ ขอให้ทุกคนระมัดระวังตัวกันมากขึ้นนะคะก็อย่าแบบไปจับของที่เป็นของสิ่งของสาธารณะหรือว่าอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ถ้าสมมุติว่ามีสิ่งจำเป็นที่ต้องแบบจับจริงๆก็ขอให้ล้างมือกันด้วยนะคะแล้วก็ฉีดแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ <laughs> แล้วก็แบบช่วงเนี้ยเนาะทุกคนก็แบบได้กักตัวกันอยู่ที่บ้านใช่ไหมคะก็แบบ เนาะอาจจะมีน่าเบื่อกันไปบ้างก็จะพยายามมาไลฟ์นะคะ แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะมีไลฟ์ด้วยนะคะตอนเวลา บ่ายโมงยี่สิบห้า ทุกๆคนสบายดีกันใช่ไหม รักษาเนื้อรักษาตัวกันด้วยนะคะ ว้าวตอนนี้ สองทุ่มสองนาทีแล้วนะตบมือยังตบมือเร็วปรบมือปรบมือ โอ้ยตอนนี้ก็คือน้องหมาก็พยายามปรบมือไปด้วยกันนะคะ มาไหมมาไหม ขอบคุณมากๆเลยนะคะก็ ขอให้หา วัคซีนมาฉีดแก้ไขเชื้อโรคนี้ได้ไวๆนะคะ ปรบมือเร็วปรบมือ ไม่เห็นได้ยินเสียงเลยตบมือดังๆเลย เร็วๆๆๆ หักสูง ขอบคุณอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่เลย From CGM48 คลิปล้างมือเวอร์เจเจเห็นไปแล้วนี่โพสไปแล้วแสดงว่ายังไม่ได้ไปดูเลยสิไปดูด้วยนะ ล้างมือกันบ่อยๆนะคะ ทำขนมไปแจกไหมยังไม่มีโอกาสเลยค่ะแต่ว่าได้นำน้ำเปล่านะคะนำน้ำดื่มไปบริจาคช่วยแล้วนะคะ ข้อความกลับด้านเพราะทุกคนเพราะว่าเรา แบบใช้กล้องหน้าในการไลฟ์ไงคะมันก็เลยกลับด้านงั้นเราต้องดูฝั่งนี้หรือเปล่า มันไม่เห็นอะ มันต้องกลับด้านนะคะทุกคน อาจจะกลับด้านเดี๋ยวจะถ่ายแบบไม่กลับด้านไว้ให้นะคะ ขอบคุณนะคะ ทำไมเชฟมาไลฟ์ในนี้เพราะว่า ในแอปคนมันแบบมันอาจจะเยอะเกินไปในการไลฟ์พร้อมๆกันทั้ง 20-30 กว่าคนนะคะก็เลยมาไลฟ์ใน Facebook แทนนะคะ ตบมือเร็วตบมือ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 ให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์นะคะอุ้ย มาดู มาลูก มาจัง มาลูก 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 น้องหมาก็ตบมือด้วยนะคะ โอ้ มาลูก เดี๋ยว ก็มารู้ก็จะมาตบมือกับเราไปด้วยนะคะ โอ้ต้องถ่ายกล้องหลังเหรอโอ้ยไม่เห็นหน้าตัวเองอ่ะอ่านคอมเมนต์ไม่ได้ด้วยนะคะถ้าถ่ายกล้องหลังอ่ะ รู้ตบมือเร็วรู้ตบมือรู้ตบมือ รู้ตบมืออีกข้างหนึ่งตบมือเร็วรู้ตบมือกัน รู้จัง รู้เร็ว รู้มา โอ้ เอาข้ามไปข้ามมา ตบมือกันค่ะ ขอบคุณนะคะ ตบมือกันอยู่เปล่าตบมือแล้วใช่ไหมก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบพระคุณนะคะพี่ๆบุคลากรทางการแพทย์นะคะที่ช่วยพวกเรานะคะในวิกฤตโควิด -19 ครั้งนี้นะคะก็ขอบคุณที่ทำงานหนักมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ โอเคตอนนี้ก็ครบ5นาทีแล้วนะคะก็เป็น5นาทีที่รู้สึก ได้มอบกำลังใจไปให้พี่ๆนะคะก็ สู้ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ ก็ช่วงนี้ก็ทุกคนก็ต้องรักษาเนื้อรักษาตัวกันด้วยนะแล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะคะล้างมือบ่อยๆจะอยู่อีกสักแป๊บหนึ่งทุกคนสามารถถามคำถามมาได้นะจะตอบ หยุดยัง มาลูกขอมือ มาลูกข้างขอมือมาลูกนั่งลงเร็วมาลูกนั่งลงขอมือหน่อย อีกข้างหนึ่ง แปะมือแปะมือให้ไป <laughs> ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกคนก็รักษาเนื้อรักษาตัวกันด้วย แล้วก็ ทุกคนรู้ใช่ไหมว่าแบบมันก็แบบเราก็ต้องรักษาความสะอาดนะคะ อย่างเช่นหนูจับน้องหมาของหนูไปใช่ไหมหนูจับมารูไปอย่างเงี้ยเราก็แบบมือก็ต้องสกปรกใช่ไหมคะแล้วก็เราก็ต้องดูนะดูตัวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเราก็ ต้องล้างมือก่อนนะคะ ล้างมือที่ถูกต้องต้องล้างมือ 20 วินาทีเป็นต้นไปหรือก็มากกว่าหรือว่าร้องเพลงท่อนฮุกของ CGM48 ไปด้วยก็ได้นะคะ มันก็จะแบบเกิน 20 วินาทีเลย น้ำหนักเท่าไหร่คะ 40 แต่ไม่ถึง 50 ค่ะ ไม่ค่อยอยากตอบเท่าไหร่เลยอ่ะ ขอบอกแค่นี้กันละกัน น้ำปลาหวานในคลิปใครทำค่ะอุ้ยตอนนั้นไม่ค่อยว่างทำเท่าไหร่ก็เลยซื้อมาเอาค่ะ ก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะคะ ที่มาดูแลเจในวันนี้แล้วก็ ล้างมือกันด้วยนะคะมา อันนี้ก็เป็นแอลกอฮอล์นะคะ อีกมือนึง นี่นะคะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะคะพรุ่งนี้ในไลฟ์นะคะ ตอน บ่ายโมง25 นะคะ อย่าลืมมาดูกันเยอะๆเลยนะ ในแอปพลิเคชัน I am 48 ค่ะ บ๊ายบาย